5 4 3 2พี่น้อง มาเบิ่งยูทูบเบอร์ไทยงัวครับผมพี่น้องโอ้ยขัดฉีดทุ่มเทพอันนี้ <laughs> นอนเมียบไทยเอาคักเอาแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ ใช่อิสระครับผมเบิ่ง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 ไทยงัวพี่น้องเอาแม่นสิไทยหรือแม่นสินอนน้ำมันครับ
เบิ่งอาการงัวกินนอนกินหญ้า
โอ้ยขัดสิเบิ่งยากปานนั้นเนาะเอาอู้มาแขนรถเป็นละพอ <laughs> เอาเบิ่งพี่น้องนะครับทุ่มเทขนาดนั้นพี่น้องเพื่อเสียพี่น้องได้เห็นคลิปงามๆนะครับเนาะนี่คือ หัวใจของผู้มักเลี้ยงงัวนะครับหรือว่าหัวใจของผู้เป็นสื่อกลางจังอันนี้คือ ทุก บทบาทนะครับของชายอิสระนะครับเอาลูกพ่อเอ้ยอย่าเมียบข้างไรบ่มเตียงขี้งัวแล้วที่นั่น นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นภาพงามๆของงัวนะครับนี่คือเบื้องหลังของ ยูทูบเบอร์นะครับชายอิสระนะครับเพิ่นกำลัง ถ่ายทำงัวเพิ่นอยู่ นะครับงามครับผมพี่น้องเบิ่งครับ เอาจังได้กันฝากติดตามเพิ่นได้พี่น้องได้ลิตัวเล่าอยู่ดอกเล่าเกียรติกิ่งคักได้ให้ <laughs> แต่เอาซ่อนสัตว์ <laughs> ให้ลิตัวเล่าหน่อยพี่น้องเอาฝากไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันเอาลูกพ่อเอ้ยลูกได้บ่ล่ะเนี่ยเท่าแล้วมันเป็นจังซี่ล่ะ <laughs> มันตัวไปเมียบคักไรไหมเอาโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่คือสื่อกลางของ ช่อง YouTube ต่างๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งใครนะ
โอ้นะครับงวดหลายพี่น้องเอาอันมูนี่ที่ ย่างไก่นี่บ่แม่นอื่นไก่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า บ่ทันได้พร้อมที่สิเปิดตัวใดที่สิเปิด
ลูกมันน้อยครับลูกมันน้อย
นะครับลูกมันยังน้อยอยู่พุ่นลูกมันยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องนะครับตัวใดพร้อมที่สิเปิดเพิ่นก็จังสิ บอกพี่น้องไปเอาง่ายๆว่าพี่น้องมาเยี่ยมยามพี่ชายเราได้นะครับเอาอุ้ยบ่เป็นเว้าเล่นได้ว่ามาเยี่ยมยามมาเบิ่งสาเพิ่นสาป่า 2-3 หน่วยพุ่นครับพี่น้องเบิ่งผมสิพาขึ้นไปเบิ่ง
เนี่ยลูกที่ใบนะครับนี่
สาป่า นะครับเดี๋ยวจะฟ้าเบิ่งสิใบเบิ่งสาป่าก่อนพี่น้อง พูดพี่น้องมีง่วยอีกพุ่นครับทั้งใต้ครับ
ไอ้แม่ลูกอ่อนกันครับ
ครับอันนั้นก็แม่ลูกอ่อนอุ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องเอามาเยี่ยมยามเล่าเด้อนะครับใช่อิสระอยู่บ้านหยังก่อนเลยบอกแต่มาเยี่ยมยาม
บ้านในบ้านวังทองครับ
บ้านบางทอง
ครับตำบลห้วยเตย
ตำบลห้วยเตย
อำเภอกุดรัง
อำเภอกุรัง
จังหวัดมหาสารคามครับ
จังหวัด มหาสารคามพี่น้องเนาะเอาให้โทรมาก่อนนั่นผู้ใดจะมาเยี่ยมยามเพราะว่าเพิ่น
ครับ
หาละมือก็อยู่บ้านหาละมือก็ไปหากิ๊กแน่มันก็เลยยากเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ บ้านที่สาหาหลังเนาะบ้านเพิ่น
บ้านเพิ่น เอา
ลูก
อันตัวใดก็ได้ยินมาลูกสิใบนี่ติ
ตัวนี้ลูกที่ไหวครับเขาตั้งแต่2 เดือน
ไม่ตัวแม่ตัวนี้แม่
ตัวแม่ครับตัวแม่ตัวแม่
อ้าตัวโอ้ยอันนี้นึกว่าเป็นลูกแม่นี่บ่แม่นมันแม่นั่นลูกมันไปแล้ว
บอครับอันนี้ลูกหัวเท่าลูกหัวเท่าตัวนี้ลูกหัวเท่า
โอ้ยโอ้ลูกตัวเท่าน่ะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องครับแม่ออกเท่าคือตัวแรกเขาทายว่าหันเนาะ
แมนครับเท่าวัวเท่าวัว
แต่ว่าลูกเบิ่งบาดนี่เบิ่งน้ำใต้น้ำเทิงพี่น้อง อ้าตัว
แข้งขาใหญ่บ่
<laughs> ประมาณ พ่อ3 เดือนไป
บ่ครับงวด2 เดือน
2 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับแข้งขาใหญ่นะครับ สิไว้บางตัวบางตัวกะบ่เท่าไหร่เด้เนาะพี่ชายเนาะบอกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะบางตัวกะงามนี่คือจังอันนี้นี่เขาเรียกว่าแม่พันธุกรรมของแม่ก็ดีของพ่อก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
กระดัง ครับ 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 หลังกำลังแตก
แต่บางตัวออกมาแล้วมันสิเป็นท้องไล่ๆแม่นบ่พี่ชาย
ครับแม่นครับ
สิมีไล่สัญลักษณ์แต่ว่าตัวนี้นี่บ่เห็นเด้
ผมสังเกตดูหลายแล้วเด้อเพราะว่าบ่แม่นสังเกตดอกเลี้ยงมากกับมือเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เลี้ยงมากกับมือแล้วก็คือเฮาผสมจังของผมนี่ผสมหมดทุกพอตัวใดดังผมผสมหมด
ครับ
ครับก็คือ ซีไว้ตัวนี้ผสมกับงัวเท่า ออกลูกมาบ่ดัง
ออกลูกมาแมนอันนี้บ่ดังอีหลี
งัวเท่าโบดเด้ครับ ครับงัวเท่าโบดเด้
เท่าบดบ่ดังลูกบดพร้อมบัดนี้
บ่ดัง ครับ
ลูกบดติดบดเบิดครับลูก
ติดโบดเบิดครับ
ครับ
แต่ว่าอันสิมีอีกตัวหนึ่ง ไอ้
ผสมงัวแดง
แม่แดง
แม่แดง
พอซีไว้ ออกลูกมา
CY096นี่ติ
ครับแดง
แดงครับ
แต่ว่าดัง
แม่น <laughs> ผมมีหลายตัวครับอยู่ฟาร์มผมคือกันอยู่ขอบผมคือกัน
ครับผมครับผม
นะครับก็สิเป็นจังซั่น โอ้นี่บักเทือกหน่อย
อันนี้ลูกทศพลครับนี่
โอ้ทศพลเอ๊
YZ116
ของใบแซ่นี่แปลว่าแม่เพิ่นสีไหนเนาะนี่
แม่กับเข้าโบด้วยกันครับ
โอ้มีน่ะเพราะว่าส่วนมากทศพลก็สิแปดอยู่เด้
เอาเดี๋ยวนี้สีมันทันออกครับเอาเบิ้งสีหัวเนี่ยเบิ้งแค่คุยหลังกันพอเลย
อ๋อแม่นบ่ครับอันนี้แน่
ครับ แมนแมนครับแมน
ลักษณะอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาได้เก็บความรู้แล้วอีหยังก่อเบิ่ง คุยหลัง
ภาษาโบราณภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นคุยหลังเนาะ
ครับ
ที่แท้เพิ่นเอิ
ต้น้โต
นเส้นนี่มัน
ครับต้นโตที่จืดกระซัง
ครับบัดใหญ่มามันสิเป็นสีเริ่มตั้งแต่หัวมันเลยครับ
โอ
เริ่มตั้งแต่หัว้มาหลังมานี่คือสีแท้เขานี่
ครับครับนี่สีแท้ที่ให้เบื้องหลังมาหาหางนี่เนาะ
ครับ ครับ แมนครับมานี่
นะครับคุยหลังเนาะพี่น้องเด้อ
แมนครับเส้นตรงนี่
นะครับ หาลังเทียพี่น้องว่าโอ้ยงัวมีข้าวเปียกงัวสีนั่นสีนี่ตัวมันบ่แดงคักต้องเบิ่งคุยหลังกันคุยหลังเพิ่นออกสีเข้มๆแน่ก็แปลว่าสีโตเพิ่นต่อไปก็สีเข้ม
แมนครับถอดท้ายขนน้ำนมออกมามันจะเป็นสีคุยหลังสีหัวเขาละ
นะครับ ครับ ครับครับครับผมอ่ะเอาโอ้ยพี่น้องเขาก็ยังไม่ได้ประมาณ2 กิโลนี่แหละนะครับสิขึ้นไปไกลอยู่เอาพี่น้อง
พูดดิไม่รู้วันมูนึงพูดดิเลย
โอ้พูนพี่น้องพูดล่ะ
ก็ไปดอกก็ไปดอก
นะครับบ่ไปแล้วเนาะโอ้ยผมสิเป็นลมแล้วบ่ไหวแดดฮ้อนแดดฮ้อนแห้งเอาพี่น้องครับไปเบิ่งเทิงๆไปเบิ่งงัวประกวดแกรนด์แชมป์เพิ่นพี่น้อง สิคุย สิแขวบ่ <laughs> หรือจังไหนจะเนี่ยเอานะครับนำเราไปเบิ่ง เอาครับพี่น้องครับผมขึ้นมา ด้านบนของฟาร์มเพิ่นเนาะครับเนาะครับชัยอิสระฟาร์มนะครับของ พี่ชายอิสระนะครับยูทูบเบอร์อีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่บางท่านบางคน FC ที่ เบิ่งอยู่ในช่องสมชัยของสามจุม Channel กะคงสิเป็นแฟนครับของพี่ชัยอิสระอยู่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้มาเบิ่งเห็นเพิ่นเบาเลี้ยงงัว งัวแกรนแชมป์เนาะพี่น้องไปเบิ่งงัวแกรนแชมป์เพิ่นครับ <laughs> สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเอาได้เบิ่งงัวพร้อมได้เก็บสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับอุ้ยนะครับเบิ่งพี่น้องครับผมนะครับว้าทั่วงัวสาวน้อยแม่นี่ครับงาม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 ลูกตัวใดเนาะนี่เนาะนะครับเอาเดี๋ยวครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในได้หลายเด้อ เอาบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังโอ้ยเอา นะครับเอาใส่ละพี่ชัยครับผม
นี่ครับ
นี่ตีแกนแชมป์
แม่นครับชีไร่นี่ครับ
<laughs> โอ้ย
มันกับว่าเป็นแค่แกนแชมป์ดอกอาจารย์ครับมันเป็นแชมป์ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อ๋อเป็นแชมป์ ระดับฟันน้ำนุ่ม
โคเนื้อนี่ล่ะครับ
นะครับพี่น้องอันนี้คือนะครับเรื่องเล่าของคือพี่ชัยบาเนาะเรื่องเล่าของการสิเป็นแชมป์เพิ่นบ่ได้วัดอยู่ที่ความสวยความงามเท่าใด
ครับ
นะครับก็มีส่วนความสวยความงามแต่ว่าตอนเพิ่นน้อยๆอยู่เพิ่นก็สิเป็นตาฮักเนาะ
โอ้ย ตอนน้อยๆก็เบิ่งเอาตัวนั้นเลยครับเบิ่งตัวนั้นเลยก็แล้วครับ
เนาะ ตัวว่างหันติ นะครับพี่น้องนี่คือ แม่ที่ว่าเป็นแกรนแชมป์นะครับเป็นแชมป์ของการประกวดปีใดก่อนพี่ชัย
ปี2561ครับ
ปี 2561 พี่น้องครับผมตอนขึ้นมาว่าเพิ่นคุยฉี่เฉียวบ่เบิ่งสักก่อนพี่น้องโอ้ เพิ่นมีใบประกาศเนาะพี่น้องเนาะใบประกาศนียบัตรนะครับพี่น้องเนาะนะครับสำนักงานปศุสัตว์นะครับจังหวัดมหาสารคาม
ครับ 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 ครับ
น้
ปานามาครับปานามา
อง ปานามาเฮ้ยน้องปานามานี่
ในยุคนั้นครับในยุคนั้น
โอ้ในยุคนั้นนักร้องเลยเนาะวงปานามาเนาะ
ครับ ครับ วงปานามาครับ
โอ้ นะครับเบิ่งพี่น้องครับนี่คือเป็นระดับแกรนแชมป์อันลูกเพิ่นเลยได้ลูกจักตัวแล้วครับพี่ชัย
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองในท้องนะครับใกล้คลอดแล้วนี่
โอ้เอาที่
ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ได้7 เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย
ได้7 เดือนแล้วพี่น้องครับผมโอ้ยหูนะครับอันนี้เบิ่งแข้งขานะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับหนังหนาสายใหญ่พี่น้องครับผมนี่
คือตอนเขาประกวดนั้นเขาประกวดโคเนื้อรุ่นฟันน้ำนมนะครับเนาะ
โอ้ครับครับ
โคเนื้อรุ่นฟันน้ำนมก็คือตอนนั้นเขาก็สิ คือจังตัวน้อยนั่นแหละก็คือกล้ามเนื้อเขาไอ้กรรมการเพิ่นวัดอยู่ที่การให้กล้ามเนื้อของตัวงัวนะครับ
ครับ โอ้ครับครับ
ก็คือไอ้แข้งขาเหี่ยวแข้งขาใหญ่
ครับครับ
ช่วงนี้ จุกล้ามเนื้อได้หลายช
โอ่
วงนี้กล้าม้เนื้อได้หลาย
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั้นเขาอายุหลายแล้ว ก็เป็นงัวลูกสองแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ก็เป็นงัวลูกสองแล้วบ้านนี่เขาก็เลยเสื่อมสภาพไปคือผู้สาวบ้านเฮาล่ะ
<laughs> เอาบอกง่ายๆตะกี้ก็เต้งตึงเนาะตอนเป็นสาวเดี๋ยวนี้ได้ลูกหนึ่งลูกสองแล้วเริ่มย่านแล้วมันบ่
ครับ เริ่มย่านเริ่มย่าน
<laughs> เอาบ่ว่าสิเป็นสัตว์สาว่าสิ่งบ่ว่าสิเป็นมนุษย์คนเฮา
ครับ
เนาะครับเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ
เป็นธรรมดานะครับก็ต้องมีสึกหรอไปตามกาลและเวลาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอ้ามื้อนี้ก็เป็น
ครับ
เก็บความรู้อย่างหนึ่งนั่นคือเอาพี่น้องบัดนี้ว่าหันเบาเลี้ยงงัว ที่บ่ถึงลักษณะที่พี่น้องพูดเลี้ยงงัวใหม่อยากเลี้ยงงัวแต่ว่าเบิ่งงัวบ่ทันได้เป็นสวงสุดหางดอกขาทกขาถอนมันเป็นจังไดพี่ชัยบอกไปพ่อคร่าวๆแล้ว
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งงัวที่ถือลักษณะพี่น้องเนาะอันนี้ถือว่าผมยกตัวอย่างแม่แกนแชมป์นะครับเนาะ
เอาตัวนี้เลยก็ได้ครับงัวที่ถือลักษณะครับครับ
นะครับเอาตัวนี้เป็นตัวอย่าง เนาะพี่น้องเนาะสีอาจสิบ่ได้ดังใจพี่น้องแต่ว่า
ว่ามันเป็นงัวแดงครับเป็นงัวแดง
นะครับ ครับ มันบ่เป็นงัวแดงแต่ให้พี่น้อง
ครับ
เบิ่งของความเป็นลักษณะของงัวที่นา เอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอา พี่ชายลองบอกลักษณะของงัวที่หาพี่น้องเพิ่นอยากได้งัวเอาจังไดจังสิเป็นแม่บอกได้นะครับ
อันดับแรกคือ
ครับ
ถ้าเฮาเลือกไปหาซื้องัวนะครับเนาะ
ครับ
ที่เขาเป็นงัวสาวนะครับที่เป็นงัวสาวที่เฮาบ่ทันเคยเห็นลูกเขา
ครับผม ครับครับครับ
นะครับ เน้นนะครับเน้นให้เครื่องโบดนะครับคลิปหูดำ
คือโอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อ
คลิป ครับคลิปหูดำ
นะครับให้หูดำ
ครับคลิปหูดำ
นะครับครับผม
ครับเนี่ยขอบหูเขานี่ดำ
ครับขอบ
ดำลึกตัวได้แห่งดีครับนี่ดำเขามาลึกตัวได้แห่งดี
มันสิมีผลต่อลูกแม่นบ่ครับโอ
ครับครับ ครับ
้
แล้วการจิ้มดำ
ครับครับ จิ้มดำเด้อพี่น้องเด้อเอานะครับนี่
เพศเขาสีดำเพศ ครับนี่คือจิ้มดำครับเพศเขาสีดำนะครับ
นะครับครับครับ เพศดำ
ครับ
นะครับเนาะ
แล้วก็แข้งขานะครับ
นะครับเคียงขา
แข้งขาเนี่ยเขาสิไอ้ผู้เฒ่าโบราณมันพาเอิ้นงัวบด
งัวบด
ครับงัวบดถึงสิเป็นงัวเท่าแบบนี้หรือเป็นงัวแดงก็ตาม
งัวบด ครับครับ
ครับในลักษณะบดที่เด่นชัดก็คือหูจิ้ม
ครับ
แล้วก็แข้งขาเขา
แข้งขาเนี่ยเนาะนี่เนาะ
เนี่ยครับส่วนปลายเขาเนี่ยกระดูกแข้งขาเขา
ตรงไป นะครับ
ครับนี่มอง
ตรงเล็บขึ้นมานี่เนาะมันติดบดติดดำ
แม่นครับนี่ครับนี่ ครับเนี่ยเพิ่นเอิ้นเพิ่นงัวบด
นะครับเครื่องดำเนาะพี่น้องเนาะ
บางตัวนี่ดำปื้อขึ้นมาฮอดพี่เลยเพิ่นเอิ้นใส่ถุงเท้าอันนั้นหมายถึงเลือดสูงตัวนั้นเลือดแห้ง
ครับครับครับ ครับผมครับครับครับ
ครับ มูนั่น
นะครับอันนี้ก็ถือว่านี่คือลักษณะหนึ่ง
ครับ
เนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ
นะครับบ่เลี้ยงเขาเลี้ยงอย่างมีผลบ่ครับพี่ชัยครับ
เรื่องเขานั่นบ่มีผลหยังนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้ระบบจัดการแค่ว่าให้งัว
นะครับ
หนึ่ง งัวที่ปล่อยฝูง
โอ
ครับเน้นงัวปล่อยฝูงหรือว่าซุมื้อนี้เขาเพิ่นปล่อยแบบไอ้งัวงามๆที่เพิ่นปล่อยนั่นเพิ่นบ่อยากให้มันส้นกัน
้ โอ้
แล้วก็บ่อยากให้มันส้นเจ้าของคือจังซี่เวลาเฮาอยู่เผลอๆจังซี่มันอาจสิมาหยอกมันหยังจังซี่
ครับ มัน
มันมีเขาจังซี่มันก็สิส้นเจ็บเฮาเจ็บครับ
เก็บได้เนาะครับเนาะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดหัวโลนเลย
ครับ
ก็คือบางตัวโลนธรรมชาติอันนั้นคือพันธุกรรมเขาดีเขาโลนธรรมชาติบ่มีเขาแต่ถ้ามีเขาจังซี่นี่ลูกของเขาออกมาเฮาก็ต้องเฮ็ดเขาครับต้องจี้ไว้นะครับต้องจี้ต้องตัดไว้
ครับผม ครับ ต้องเฮ็ดเขา ตามความนิยมของซุมื้อนี่เนาะ
แม่นครับแล้วก็ซุมื้อนี้เขาก็เลยเพิ่นก็เลยเอามาเป็นอีกข้อนึงที่ว่างัวบ่มีเขามันก็
เพื่อบ่ให้มีเขา ครับ
เป็นตะซื้อเป็นตะเลี้ยงก็นะครับ
ก็บ่มีเขาที่
ครับแล้วก็สิขายราคาแพงกว่ากันหลายเติบเพราะว่าหนึ่ง
<laughs>
เพิ่นบ่อยากเอาไปเฮ็ดเอาเอง
โอ
หมายถึง้ว่าบ่อยากไปเห็นการทรมานงัวเพราะว่างัวที่เพิ่นเฮ็ดเขาเนี่ยเพิ่นใส่ไฟจี้นะครับ
ครับ โอ
จี้้ออกนี่จี้ออก
ครับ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 
งัวที่เขาเริ่มสิโป่งออกมาเนี่ยเพิ่นจี้
ที่งัวหัวหลุนนี่เนาะซุมื้อนี่เนาะ
ครับครับแม่นครับแม่นครับ
พี่น้องพากันนิดกันเอา
แม่นครับ
กะเบิ่งเอามีเขาก็ดีบ่มีก็ดีเนาะครับพี่น้องเนาะให้เบิ่ง
ก็ดีครับ นายต่อระบบจัดการ
นี่คือลักษณะ
ครับ
นะครับ ที่ถือลักษณะกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนื้อ
ประมาณนี้แข้งขาไงแข้งขาเหยียดตรงกระดูกไงเน้นกระดูก
แข้งขาใหญ่เนื้อหนัง ครับครับ
เน้นกระดูกให้มันไงแข้งขาหลังนี่ให้เหยียดตรง
ครับผม ครับ
มองนี่อย่าให้มันงอ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ
ถ้ามันงอลงบางตัวขางอเนี่ยมันยืนจังซี่ขามองนี่
ให้ตรงแบบนี้
ครับบางตัวนี่สิงอมาเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเขาอุ้มท้องเขานี่มันสิ มันสิ
สิคำบ่อยู่ติ
สิคำว่าอยู่แล้วก็เวลาเขาแก่ตัวมากกระดูกเขาสิบ่ค่อยดีคือจังบ้านเฮาผู้เฒ่า
อ๋อครับ
แก่ไอ้ชรามาขาสิเริ่มโค้งเริ่มหยังจังซี่นะ
ขาโค้งหลังงอมไปเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
โอเค
ครับ
อันนี้พ่อเข้าใจพ่อข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับครับ
อันนี้เป็นเก็บความรู้เนื้อหาสาระแบบ เขาเอิ้นว่าแบบสัมผัสเองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บ่แม่นว่าเรียนมาวิชาการอีหยังมาเนาะพี่ชัยเนาะ
บ่ครับบ่ครับบ่ครับ
คือศึกษาด้วยตัวเอง
ครับไอ้จื้อความผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดมา
นะครับ ผู้ อ๋อครับครับ
แล้วก็เลี้ยงมาเองครับเลี้ยงมาเลี้ยง
ครับครับครับผม
จังซี่ล่ะ
อันนี้คือลักษณะของงัวเด้อพี่น้องเด้อเอาเก็บไปพิจารณาเอาพี่น้องผู้ที่ซื้องัว
ครับ
ไม่เนาะครับเนาะอยากเลี้ยงงัวสีเลี้ยงแบบใดนะครับผมก็เอาอันนี้ไปเพื่อศึกษาจังหน่อยนึง
ครับ
นะครับเก็บความรู้จากพี่ชัยพี่ชัยครับผมถามแล้วได้เก็บความรู้แล้ววันแม่แกนแชมป์นี่ท้อง7-8
ครับ
เดือนแล้วนี่ ยังปล่อยบ่ครับตัวนี้แบ่งบ่ครับ
ตัวนี้ผมก็อยากเบิ่งลูกเด้เพราะว่า
อ๋อจะเบิ่งลูก
ลูกตัวในท้องนี่เป็นลูกของแลมโบที่K579
TK579 นะครับ
ครับซึ่ง หมออิ๋วเราว่าถ้าผู้ใดบ่มีบุญวาสนานั่นบ่ได้เชื่องัวตัวนี้
โอ้ห่วย
ครับเพราะว่าน้ำเชื้องัวตัวนี้บ่มีขาย
โอ้ครับ
เล่าเป็นงัวไอ้ที่K579นี่เป็นงัวเพิ่นเองแล้วก็เพิ่นผสมด้วยตัวเพิ่นเองบ่ขายน้ำเชื้อให้หมอ
โอ
บ่
้
ผสมให้ฟาร์มเลือดร้อย
ครับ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 
ครับแต่ว่าผสมให้เกษตรกรจังผมเนี่ยเกษตรกรรากหญ้าคือผมเนี่ยครับนี่เพิ่นผสมให้
ครับ ครับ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  โอ้เอา พี่ชัยแล้วว่าก็ยังจะเบิ่งลูกมันอยู่เนาะครับตัวนี้แต่ว่า พี่น้องสนอกสนใจมันมีหามีผู้มักนำเพิ่นก็สิ โทรมาถามได้เนาะพี่ชัยเนาะ
โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับครับได้ครับได้
โทรมาปรึกษากันถามกันเบิ่ง มาเยี่ยมยามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะปัจจุบัน
โอ้ยินดียินดีแห้งครับยินดีครับ
ห้วยคนมักนำคือสิบ่ขายให้แน่ <laughs> เอาถือว่าเปิดขายได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าราคากะให้มาปรึกษากับพี่ชัยเอาเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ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 
เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นสำหรับแม่นี่อันนี้แกรนแชมป์นะครับใบมีแล้วเด้อพี่น้องเด้อเราบ่ได้คุย น้ำลายซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับสีเขียวแปลงอยู่หมู่เช้าเนี่ย
<laughs> เอาไปเบิ่งตัวไม้บัดนี้พี่ชัยครับผมนะครับโอ้ลูกพอดีแม่นี่ลูกพอดี
เรื่องนี้เนาะครับผมอยากเน้นคือ
นะครับ
อัน แม่นหยังล่ะเพิ่นว่างัวบามันนั่นบ่ให้มันบ่ตัวใหญ่มันบ่ตัวสูงแต่จริงๆแล้วนั่น บ้านเฮานั่นบ่ได้ถึงเกียรติประเทศนอกต่างประเทศ
ครับ ครับผม
เฮานั่นต้องเน้นโครงสร้างใหญ่ๆเพราะว่าโครงสร้างใหญ่เท่าใดกล้ามเนื้อแห่งหลาย
โครงสร้าง เอาแบบแม่นี่แหละเนาะ
ครับอันนั้นก็155ได้ครับอันน่ะ
โอ้เนี่ยแกนแชมป์เฮาเนี่ย
ครับ 155ได้วัดแล้วได้นั่น
ป้าโต
ครับ 155ครับดากสูงนี่งัวตัวนี้ท้ายสูงครับนี่
แต่ว่าแมนอยู่ดอกดากเพิ่น สั้น ดากสูง
เนี่ยท้ายสูงนี่
นะครับพี่น้องถ่ายสูงนี่เบิ่งลักษณะได้พี่น้องเด้อ
เกิดมาเนี่ยเอาเนี่ย140อ่ะ
แมนครับ
ครับพอผมสูง170เนาะ
ครับ
เนี่ย140
150 55บวกเนาะ
เนี่ย 155แล้วครับเนี่ย
55อยู่แล้วเอาพี่น้องเนาะ150บวกนะครับแม่นี่โอ้
ตัวนี้ 160 ครับเนี่ย
งามพี่น้องแถวเคียงขาได้เลยสมเป็นแชมป์แต่ว่าเพิ่นได้ลูกหนึ่งลูกสองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับเอาบัดนี้มาเบิ่งแม่นี่โครงสร้างนะครับใหญ่ๆ
ตัวนี้โครงสร้าง สูง160ครับแม่นี่เพิ่งเอาเขามาใหม่ เอา
โอ้เพิ่งมาใหม่บอกครับพี่ชัยเนี่ย
เขามาใหม่ได้ สิ2 อาทิตย์แล้วมั้งครับเพราะว่าผมขายโคมหนึ่งออกไปงวดตอนนั้นผมว่าสิบ่ขายดอกแต่ว่า
ครับครับ
ก็ ต้าน คือบางเทื่อนั่นผู้เพิ่นซื้อเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นเด้
โอ้พี่น้องเพิ่นอยากได้เพิ่น
ก็ครับ ก็ขอบคุณหน้าเราอยู่
อ๋อ
หน้าเราอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศอังกฤษบัดนี้เพิ่นซื้อให้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านเพิ่นว่าอยากได้งัวงาม
ครับ ครับ อืม
งัวตัวนั้นนั่นผมผสม แลมโบที่K579ไว้3เดือนแล้ว
ครับ
แล้วก็ลูกสาวเขานั่นเป็นลูกที่K007เจมบอน
โอ้
นะครับผมว่าสิบ่ขายเพราะงัวตัวนั้นผมเป็นงัวตัวแรกของผมนะซื้อมาพร้อมกันกับงัวตัวนี้ผมเลี้ยงมา3ปีแล้ว
ครับ ครับครับ ของงามกับพัดกันส้มเนาะพี่ชัยเนาะเอาพี่น้องเพื่อจะได้
แม่นๆครับแม่นอยู่แม่นอยู่อันนี้ผมก็เลยแบ่งให้เพิ่นไป
นะครับนั่นแหละก็เลยได้เบาเบื้องต้นว่าหาพี่น้องสนใจเบื้องแล้วงามๆอยากได้ก็โทรมาปรึกษาเอา
ครับ ครับ ครับ
นะครับโทรมาถามพี่ชัยได้เอาบัดนี้
ผมก็เลยไปเอาโคมนี่แหละ
นะโอ้
มาแทนเพิ่น
ปล่อยตัวนั้นออกไปก็เลยมาเอาคมนี่มาแทน
ครับ
บัดนี้คมนี่นี่ แม่ท้องหรือแม่ลูกอ่อนนะครับพี่ชัย
เป็นแม่ลูกแล้วก็แม่กระท้องพร้อมแล้ว
เป็นแม่ลูกเนาะ ฮะ
แม่ลูกแล้วก็แม่กระท้องแล้วครับ
ท้องแล้วทีนี่เอาลูกมันใหญ่ปานไหนนี่ครับ
ผมทันตามที่เบิ้งผู้เฒ่า
ลูกมันตัวนั้นติ
ผ้าเบิ้งนี่จิ้มมันหดแล้วเนาะ
โอ้
ถังว่าผสมติดแล้วนะจิ้มมันสิหดนะครับ
แมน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  ครับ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 
แล้วก็มันสิมีน้ำเมือกสีกำ
ครับ
สีกาแฟออกมาแล้วนะครับตัวนี้ในท้องนี่ก็คือผสมKF31 ไว้แล้ว
KF31
เศร้าหลอดหนึ่งแรงหลอดหนึ่งเจ้าของเก่าเพิ่นผสมให้
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปเบิ้งมือเพิ่นผสมเลยครับผมไปเบิ้ง
ครับครับอันนี้เป็น
มือเทื่อแรก
บามันที่โครงสร้างที่สูงไงเนาะพี่น้องเนาะออกบามันแล้วเนาะครับเนาะ
สิว่าเป็นงัวกระทบบ่
กระทบกับวัฒนธรรม
เป็นโค้งบาซินครับแต่ว่าหูบ่ไก่ปาก
แมนครับผม
แล้วก็หูบ่หยิกบ่งอ
ครับแมนแมนแมนเบิ้งแข้งขาพี่น้องครับผมอุ้ย
ครับ สิออก เนี่ยคือโบสกบเครื่องตัวนี้
นะครับโบดครบเครื่องนะครับหูดำนะครับแข้งขาดำจิ้มดำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำคัญคือโครงสร้างใหญ่พี่น้อง
แข้งขาใหญ่หางยาว
ใหญ่ นะครับเบิ้งหางลากดินเลยพี่น้อง
เนี่ย หางกับแปรหลากดินครับ
ครับแปะลากดินเลยพี่น้องครับเบิ้ง
แล้วก็แข้งขาใหญ่
นะครับเนาะ เอา
สูง 160ครับตัวนี้
นะ 160พี่น้องอุ้ยงาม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 นี่แหละพี่น้องครับผมการเบิ้งว่าบางครั้งพี่น้องผู้ที่เบิ้งบ่เป็นนะครับกะบางเทียบางครั้งก็อาศัยผู้ที่เพิ่นเก่งหรือว่าเพิ่นคมเนาะนี่จังพี่ชัยถือว่าเราเป็นผู้คำบอดอยู่ในเรื่องเล่าของงัวมาพอสมควรก็สิรู้จักบางงัวลักษณะใดที่มันเป็นแต่เลี้ยงอันนี้งามดีพี่น้องครับผมเมื่อครับ
แล้วก็
น้ำไตน้ำเทิงครับผมพี่น้อง
ไอ้เด่นๆเลยคือผมเลี้ยงอยู่นี่ผมเลี้ยงเน้นขยายพันธุกรรมให้ไว
ครับ
ก็คือว่าได้ลูกปีละตัวแห่งดี
ปีละโตเนาะ
ครับจังตัวนี้นี่ลูกเขาแค่3
โค้ง
เดือนแม่ท้องแล้ว
โอ้โค้งสร้างใหญ่ๆบ่น่าสิลูกเร็วปานนี้เนาะ
บ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมี
ครับบ่ค่อยมี
ซึ่งหายากสำหรับงัวโค้งนี่หายากนะครับ
สุดยอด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 เอาเบิ่งลูกมันซะก่อนบัดนี้เอา
วันนี้ลูกเขานี่ครับสิเขา4
ครับ
เดือนนี่
โอ้ลูก3 เดือนกว่าพี่น้องเบิ่งลูกซะก่อนบางหันแม่
ครับ
ปาดแม่สูง 160ขึ้น160บวกเนาะพี่น้องเอาเบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้เฮ็ดเขาไว้แล้วเนาะพี่ชัยเนาะ
160ครับ 160 ลูกน้อยลูก ตัวนี้เฮ็ดเขาไว้นะครับ
เอาลูกขึ้นลูกขึ้นอุ้ยเอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ปาดทั่วพี่น้อง นี่ครับงัวนะครับพันธุกรรมดีๆงัว3 เดือนกว่าเบิ้งลูกเพิ่นครับเป็นตัวแม่เบิ้งน้ำไต้น้ำเทิงพี่น้อง
เนี่ยลูกเขาสำนีแต่ว่าแม่เขาผสมแล้วนะครับเนี่ย
ครับครับโอ้ยนะครับแม่เพิ่นผสมแล้วแต่ว่าลูกเขาก็ได้3 เดือนกว่า4 เดือน
แม่นครับก็คือ
ปีละลูกนะครับ
เพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นว่าขึ้นรอบแรกนั้นลูกได้เดือนกว่าขึ้นเลย
โอ
รอบส้องเพิ่นก็เลยผสมนี่ครับ
ครับครับครับโอ้ยงาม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  นะครับพี่ชัย
เบื้องน้ำไตเขาครับ
ครับน้ำไต้สุดยอดมากครับผมพี่น้องว่าแม่นี่ไปจดเอฟได้อย่างสบายงามซ้ำเลือดร้อย
ผม ไม่แม่ เพราะว่าแม่หูบ่ยิกเนาะ
ครับ
ตามจริงแล้วนั่นแต่กี้นั่นแม่โค้งนี่หรือว่าจังไดผมก็บ่มีความรู้ในงัวเลือดร้อยหรือว่างัวเอฟเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
หลายๆคน FC หลายๆคนโทรมาบอกผมหรือว่ามาคุยกับผมนี่
ครับ
คือบ่จดเอฟแน่คือบ่ตีทะเบียนฟาร์มแน่
อ่า อ่า
คือบ่ไปจดสมาคมแน่
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมขอเป็นคนเลี้ยงเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัว เป็นงัวต้นน้ำให้พี่น้องซะ
ครับเป็นฟาร์มต้นน้ำเนาะเป็น
ครับเป็นฟาร์มต้นน้ำจังซี่
คอกต้นน้ำ
พี่น้องผู้อยากได้อยากแบ่งเอาเอาคมนี่ไปแม่ไปจด
ไว้
F1 ลูกจด F2 ไปเลย
ได้เลยเนาะเอาขันเบ้าจังซี่อันแม่ลูกไอ้คู่นี่เปิดแบงบ่เนี่ยพี่ชัย
แม่นครับ ผมก็หัวตะไดมาเนาะแต่ว่าเว้าเลี้ยงแบ่งนั่น
เอา
กะสิแบ่งอยู่
เอาแต่ลูกนี่เลี้ยงอีกบ่โดนก็คุ้มค่าแล้วนะครับ
ห่วยคันตามที่เพิ่นขายกันอยู่ผมก็ว่ามันบ่ทันโดนแล้วบ่ทันโดนเดือนแล้วงัวตัวนี้ได้แสนน่ะ
แมนครับแมน
แม่นบ่ครับอ๋อนี่
ครับ
เฮ็ดจังได๋ก็ได้แสนของงัวน้อยตัวนี้
งามพี่น้องงามงามเบิ่งครับอุ้ยสุดยอดเลยเอาแม่ลูกนี่คันพี่น้องเพิ่นอยากได้กะยินดีเนาะพี่ชัย
ครับ จะมาเบิ่งตัวจริงเอาครับ
อาจจะมาเบิ่งตัวจริง
ผมซื้อขายงัวนั่นเน้นให้มาเบิ่งตัวจริงเอาดีกว่า
นะครับ ครับครับครับพี่น้องมาเด้อนะครับที่ฟาร์มชายอิสระฟาร์มครับผมพี่น้องที่บ้านที่ผมขึ้นไปนะครับมาบ่ถึกโทษถามเพิ่นเอาเนาะครับเนาะนี่คือลักษณะที่งัวสำหรับผู้ที่ เป็นผู้อยากเลี้ยงงัวไหมนะครับผมนะครับอยากเป็นโคบานเป็นผู้เลี้ยงงัว มือใหม่นี่ต้องนะครับผมมาเบิ่งงัวลักษณะนี้อันนี้ครับผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมพี่น้องพร้อมด้วยงัวงามๆที่ พี่ชัยอิสระเพิ่น บอกกับพี่กับน้องไว้ว่าคันพี่น้องสนใจการยินดีนะครับผมที่สิเปิดแบงให้เนาะพี่น้องเนาะเอา ทั้งพุ่นกันยังมีเนาะพี่ชัยเนาะที่ไทยไปมือพุ่นมันบ่แกล้งปานไหนนะครับ
แต่ว่าผมกับ แต่ก็ขอบุญขอบคุณกระบอกเสียงของช่องอาจารย์สมชายของสามจูมนะครับเนาะ
ครับครับ
พี่น้องเพิ่นโทรมา คักอยู่เด้
โอ้ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าผมว่า ให้มาเบิ่งตัวจริงเอา ครับให้มาเบิ่งตัวจริงเอาซะครับ
แมนแมน ให้มาเบิ่งตัวจริง
ให้มาเบิ่งตัวจริงเอาเน้นชมตัวจริงเอาเพราะว่ามื้อนั้นมันจุจะหาแลน
ครับครับครับ
กับ มันเป็นฝ่าเป็นผล
แมนแมนแมนครับผม
ครับก็คือไอ้รายละเอียดในการเฮาถ่ายภาพนั่นก็สิบ่ดีปานใด
ครับครับ
นะครับอันนี้เนาะครับเนาะ
ครับเอาพี่ชัยอยู่นี่ทุกตัว รวมแล้วเบ็ดเสร็จกันนาสิเศร้ากว่าตัวเนาะ20เนาะ
ครับครับ20 ตัวครับ 20ตัวครับ
20กว่าตัวพี่น้องมาเบิ่งเอาครับผมพี่น้องปัดหลายครับงัวนะครับมีแต่งัว ระดับบิ๊กนะครับ
สีท้ายสีให้ท้ายหมดทุกตัวนั่นมันก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันสิคลิปยาว
<laughs> เกรด A <laughs> มันสิยาวเกินไป
เพราะว่าอาจารย์สมชายเข้ามานั่นบ่นัดผมจักเทื่อนั่นแหม เขามาไม่ได้สิมาถ่ายเอาเลยนะแม่
เออเอา
ผมบ่ได้จับงัวไว้เพราะ
ครับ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 
พื้นที่50 ไร่งัวใหญ่อยู่เนาะสิจังได๋
เอามาจอบมาจอบตัวพอเอ้ยมาจอบ หาเพิ่นอยู่กับกี้กับกักก็สิได้พ่อได้เห็นแน่นะคือว่าเป็นโสดซะเด้ เอาพี่น้องครับผมเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนะครับฟาร์มต้นน้ำของพี่ชายอิสระเด้อพี่น้องเด้อฝากช่อง สมชายของสามจุ่ม Channel ไว้นำเด้อพร้อมด้วยช่องชายอิสระเนาะพี่น้องเนาะของพี่ชายอิสระเฮาเนี่ยครับผมยูทูบเบอร์นะครับมีสิ่งดีๆครับต่อไปก็สินำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับได้ยินข่าวว่าสิอัดแผ่นมันบ่ครับพี่ชาย
อัดแผ่นมาสิอัดแผ่นครับมื้อนี้ว่าสิลงกรุงเทพฯด้วยมื้อนี้
<laughs> นะครับนั่นแหละครับพี่น้องเอาพี่น้องเถอะเบิ่งตอนต่อไปนะครับอาจจะได้ฟังเพลงไปนำนะครับฟังล่ำไปพร้อมด้วยครับได้เบิ่งง่วงงามๆไปนำเนาะพี่น้องเนาะเนื้อหาสาระหลายๆอย่างใน
ครับ แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ช่วงคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมพี่น้องนะครับเนาะมันห่อนหลายมันห่อนหลายเอาพี่ชายครับผมให้อยู่ดีมีแห้งครับผมขอบคุณมากสำหรับ ความรู้ดีๆครับผมพี่ชายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่น้องครับผมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสิบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับกดกระดิ่งให้แน่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับนั่นคือนะครับฟาร์มงัวต้นน้ำสิ่งดีๆที่นำมาฝากมาตอนพี่น้องครับผมชาว คนที่มักงัวเนาะครับเนาะผู้ที่มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเกษตรกรบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกท่านครับผม
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ
ร่ำรวยเงินทอง
อีพ่อก็เฮ็ดคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้าน
นะครับผม เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกอย่าง
เล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน
สำคัญแล้วปราศจากโรคโควิดทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
จนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน อีแม่